บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่3เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ต่ำต้อยแต่เป็นที่รักของพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่138นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่138ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะถวายโมทนาพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ต่อหน้าบรรดาพระ ข้าพระองค์กราบลงตรงมายังพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และถวายโมทนาพระคุณแก่พระนามของพระองค์ เพราะความรักมั่นคง และความสัตย์สุจริตของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระนามและพระวจนะของพระองค์เหนือสารพัด ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูล พระองค์ได้ทรงตอบข้าพระองค์ พระองค์ทรงเพิ่มกำลังจิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า บรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกจะสรรเสริญพระองค์ เพราะท่านเหล่านั้นได้ยินพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ และท่านเหล่านั้นจะร้องเพลงถึงพระมันคาของพระเจ้า เพราะพระสิริของพระเจ้านั้นใหญ่หลวง ถึงแม้พระเจ้านั้นสูงยิ่ง พระองค์ก็ทรงเห็นแก่คนต่ำต้อย แต่พระองค์ทรงทราบคนโอหังได้แต่ไกล แม้ข้าพระองค์เดินอยู่กลางความลำบากยากเย็น พระองค์ทรงสงวนชีวิตข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกต่อต้าน ความพิโรธของศัตรูของข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ก็ช่วยกู้ข้าพระองค์ พระเจ้าจะทรงให้สำเร็จพระประสงค์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขออย่าละทิ้งพระหัตถกิจของพระองค์
คุณผู้ฟังครับ ดาวิดคุ้นเคยกับการต่อสู้กับมหาอำนาจต่างชาติ และสิ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นพระของพวกเขา เมื่อดาวิดยังหนุ่มท่านได้เผชิญหน้ากับโกลิอัทซึ่งเป็นตัวแทนของพระดาโกน พระของคนฟิลิสเตีย นะครับท่านเคยเห็นพระเยโฮวามีชัยชนะเหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และท่านก็รู้ถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่ตรัสว่าท่านจะขึ้นครองบัลลังก์ของอิสราเอล คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่138ดาวิดเผยให้เห็นทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้จากความสัมพันธ์ที่ท่านมีกับพระเจ้า พระเจ้าทรงยอมรับผู้ที่ถ่อมใจ ไม่ใช่ผู้มีอำนาจไม่ว่าอำนาจนั้นจะสูงส่งเพียงใดก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วพระเยโฮวาทรงมีอำนาจมากกว่าทุกสิ่งทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดินโลกนะครับ ดาวิดสามารถสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าได้อย่างมั่นใจ เพราะรู้ว่าท่านปลอดภัยแล้วและในความปลอดภัยนั้นท่านสามารถหันมาและสรรเสริญพระเยโฮวาได้อย่างไม่หวั่นเกรงเมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามใดๆก็ตามนะครับ วันหนึ่ง ฉันได้ทักทายครอบครัวที่มาเยี่ยมคริสตจักรของเรา ฉันได้คุกเข่าข้างรถเข็นวีลแชร์ของลูกสาวตัวน้อยของพวกเขา แนะนำให้เธอรู้จักกับแคลลี่สุนัขช่วยเหลือของฉัน และชมแว่นตากับรองเท้าบูทสีชมพูแสนสวยของเธอถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้พูดอะไรก็ตาม แต่รอยยิ้มของเธอบอกฉันว่าเธอชอบการสนทนาของเราเด็กหญิงตัวเล็กอีกคนหนึ่งเข้ามาใกล้โดยไม่ยอมสบตากับเธอและกระซิบว่า บอกเธอว่าหนูชอบชุดของเธอ ฉันพูดว่า หนูบอกเธอสิ เธอใจดีเหมือนกับหนูเลยนะ ฉันอธิบายว่าการพูดคุยกับเพื่อนใหม่ของเรานั้นง่ายมาก ถึงแม้ว่าเธอจะสื่อสารแตกต่างออกไป อีกทั้งการมองและการยิ้มจะช่วยให้เธอรู้สึกเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักได้ ในพระคัมภีร์และในโลกนี้ ผู้คนมักถูกกันออกไปเพราะพวกเขาถูกมองว่าแตกต่าง อย่างไรก็ตาม พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราทรงยกย่องความแตกต่างของเราและเชิญชวนให้เราเข้าสู่สัมพันธภาพกับพระองค์และครอบครัวของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่138ดาวิดกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ต่อหน้าบรรดาพระ ท่านกล่าวด้วยว่าถึงแม้พระเจ้านั้นสูงยิ่งแต่พระองค์ทรงเห็นแก่คนต่ำต้อย
พระเจ้าผู้สูงส่งและบริสุทธิ์ทอดพระเนตรด้วยพระเมตตามาที่เราผู้ที่พระองค์ทรงสร้างโดยเฉพาะเมื่อเราถ่อมตัวลง ขณะที่เราขอให้พระองค์ทรงช่วยให้เรามองและปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเมตตา เราสามารถขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงยืนยันว่าแม้เราต่ำต้อย แต่ก็เป็นที่รัก และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่าการระลึกว่าคุณต่ำต้อยเมื่อเทียบกับพระเจ้านั้นเปลี่ยนวิธีที่คุณมองคนอื่นอย่างไรบ้าง และ คุณจะแสดงความรักต่อผู้พิการในชุมชนของคุณได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ ได้ทักทายทุกคนด้วยความเมตตาที่ล้นเหลือและสำแดงความรักที่ปราศจากเงื่อนไข แบบที่พระองค์ทรงสำแดงต่อข้าพระองค์ในแต่ละวัน อธิษฐานพึ่งพาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และ ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เห็นผู้คนมากมายที่รู้ว่าพระเยซู ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดา ตาบอดกลับหายดี โรคที่เคยเป็นพระองค์ทรงรักษาทรงเห็นคุณค่า ของคนทุกคน สอนถ้อยคำมากมายด้วยเอาใจใส่ ทรงเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ เปี่ยมด้วยพระปัญญาหาใครมาเทียบได้กับพระองค์ผู้นี้พระเยซูน่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ กลั้นน้ำตาไม่ไหวเมื่อทรงล้างเท้าให้ ฉันซาบซึ้งในความถ่อมใจ เปลี่ยนท่าทีข้างใน ฉันกลายเป็นคนใหม่โดยพระองค์ ผู้นี้พระเยซู น่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะ ไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ รักแม้ต้องยอมหยุด หายใจ